บ้านกูป่ะ
เออ
ใช่ไหม
คุยกับหมอก่อนคุยกับหมอก่อนคุยกับหมอก่อน
อย่าเยอะ กูจะเปิด
ไม่ต้องเปิดคุยกับหมอก่อน อยู่เฉยอยู่เฉย
พี่อย่าทำร้าย
นั่งเฉยนั่งเฉย
โอ้ยโอ้ยมาคุยกันก่อนมา
คุยกับหมอก่อน คุยกับหมอคุยกับหมอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยรับมาจากไหนเนี่ย เขา มีอาการดีผีดี
กูจะแตะเสา แตะเสาแตะ มันเสาบ้านเข้าใจป่ะเอ๊ะแตะเสากูจะ
อืม อ่ะแตะแตะเอาแตะเอาแตะเอาแตะแตะแตะ
เอาไปทางนี้
พี่ขอโทษนะพี่ปุ๋ยขอโทษนะขอดูรอยสักหน่อยพี่เราเป็นพี่ชายเขาใช่ไหม
เป็น
อันนี้คือเขาสักมาจากไหนพี่พอรู้ไหม
แถวเดิม
ใครเอากุมารหนูมาไว้ตรงนี้
แถวเดิมกระเช้า
กุมารหนูอยู่ตรงนั้น
สำนักอะไรไม่รู้
ใช่หมอปลาอยู่ที่กุมารหนูอยู่ตรงนู้นแล้วใครมาไว้ตรงนี้
ไม่
นั่นแหละที่จาบูนั่นแหละใช่ ต้องอยู่โน้น
อ่ะกูมาแบบนี้มา
ใช่ของหนูอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วทำไมมันต้องอยู่ทางนั้นทางนี้ตรงนี้มันต้องอยู่ตรงนู้นแล้วทำไมต้องมาทำของหนูอย่างนี้เพราะอย่างนี้เป็นอย่างงู้นวางตรงนู้นอยู่ตรงนี้คือตรงหนูตรงนี้คือของหนูแล้วหมอปลาทำมันวันนี้ของหนูคือยังไงจริงหรือไม่จริงเท็จหรือไม่เท็จแล้วอยู่ดีแล้วมาทุบของหนูอย่างนี้
ไม่ได้ทุบมันตบมือมันดิ้น
เอามันตกได้ยังไง
มันดิ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างหนูมีพร้อมแล้ว
มันดิ้น
แล้วจะยังไงหมอปลาแล้วอยู่ดีแล้วมานี่ของหนู
มันดิ้น
หาของหนูจะมีหรือไม่มีมันเรื่องของหนูเข้าใจป่ะแล้วนี่ของหนูแล้วของหนูอยู่ตรงนั้น แล้วนี่บ้านกู
มันดิ้น มันดิ้น
มึงเป็นยังไง
มันดิ้น
แล้วมองกูไปไว้ยังไงแล้วกูสูญเสียไหมจะมีหรือไม่มีมันเรื่องกูบ้านกูไปหมอปลาไอ้เหี้ย มึงเป็นใคร
กาแล้ว